สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี วันนี้เช้าที่ 18 ของเดือนธันวาวันพุธนะวันนี้วันพุธวันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้เดินทางสัญจรมาจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อที่จะมา เยี่ยม ญาติที่ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์วันนี้ทีมงานของเรา ก็ได้ มา ถ่ายทำเก็บบรรยากาศนะครับ เห็นพี่น้องนะครับ จากกัมพูชานะมามากนะมามาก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 นะแล้วก็มีทั้งมา หาหมอส่วนใหญ่มาหาหมอแล้วก็จะพักอยู่ในซอยแมนชั่นด้านในตรงข้ามโรงพยาบาลของสรรพสิทธิ์นะ วันนี้เราทีมงานคนสุรินทร์ทำดีสัญจรมาเราก็มาเก็บบรรยากาศนะครับ ก็ส่วนใหญ่พี่น้องกัมพูชาจะมากนะมาจาก ช่องจอม มาจากช่องสงามนะครับ ก็ ถามบางท่านก็มานอน2 วัน 3 วันก็มีนะมารักษา นะก็จะเห็นในซอยด้านหน้าตรงข้ามโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นะก็จะมีพี่น้องกัมพูชานะ ท่านก็จะมาพักอยู่ด้านในก็จะเป็นร้านอาหารนะตามสั่ง นะของคุณป้านะกับข้าวอร่อย เพราะเราได้มานั่งรับประทานที่ร้านคุณป้านะ อร่อยมากนะครับ ก็จะมีพี่น้องนะ จากกัมพูชาก็จะพักอยู่ด้านในแมนชั่นนะ ครับเพราะว่าท่านบอกว่าท่านมาบ่อยนะมาบ่อยพี่น้องกัมพูชา นู่นครับด้านในเดินออกมาก็ใช่พี่น้องชาวกัมพูชาของเรานะครับ ที่มา หาหมอนะ มาหาหมอที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นะครับ อากาศก็ดีช่วงเช้าๆวันนี้ ที่อุบลนะ ด้านนี้ก็น่าจะเป็นพี่น้องชาวกัมพูชากำลังจะเข้าไปหาที่พักในเมืองก้านที่นะครับ เยอะจริงๆนะอยู่ด้านในพี่น้องมาหาหมอเยอะจริงในเมืองก้านนะ ข้าวก็ไม่ค่อยแพงจะเรียกรู้ว่า หมอที่กันรายงานเนี่ย แมนชาบอลตุ๊กเตะ
ចា
รัวแปดได้มารัวแปด
មកបែ
แปดเลย
ចាហូបរួចហើយ
รุยอย
ចា
นี่มันรับไปอ่ะช่องงานไม่ต้องช่องจอม
អត់ទេទៅ
พนมเปญพนมปิง โอเคโอเค พี่น้องก็จะกลับที่พนมเปญนะมาอยู่หลายวัน เยอะจริงๆฮะวันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็ เข้ามาถ่ายทำเก็บบรรยากาศที่ จังหวัดอุบลนะครับเพราะวันนี้เราก็ได้สัญจรมา เราก็ถือโอกาสนะมาเยี่ยมญาตินะที่ป่วย เราก็ได้มาถ่ายทำเก็บบรรยากาศดีๆนะครับ ที่จังหวัดอุบลนะครับ พี่น้องนะที่มาหาคุณหมอนะที่โรงพยาบาลนี้ บอกว่า แน่นทุกวันนะแน่นทุกวันนะแน่นทุกวัน บางท่านก็นำรถส่วนตัวมา บางท่านก็จะมีรถมาส่งแล้วก็มารับกลับนะ อยู่ด้านในก็มีพี่น้องชาวกัมพูชากำลังนั่งทาน ข้าวอยู่นะอยู่ด้านในร้านคุณป้านะ ร้านคุณป้าก็อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ เก่งมากอะไรเกเรียมาเจ็บนี่เจ็บนี่เจียมุย โอ้เจียเจียนี่ มอปะมันรู้ ป้าป้าโอ้ชื่อจุกวง เก่งมาดอกไทยบ้าน เก่ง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 มาពីช่องจอมเนี่ยเดินทางมาจากช่องจอม มารักษาที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์เนี่ยถือว่าสุดยอดนะจะเรียบเรียจะเรียบเรีย แมนแมนแมน พออยู่กับพวกนี้ อยู่กับพวกพี่น้องเขมรแน่หยังแน่อยู่น้ำกันร่วมกันหมด ครับด้านนี้ จะเป็นอพาร์ตเมนต์นู่นด้านหลังด้านใน จะเป็นพี่น้องมาจากกัมพูชา อย่างน้องผู้หญิงที่เดินไปก็ พักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เนี่ยโรงแรมน่าจะเป็นโรงแรมเนาะ อพาร์ตเมนต์ อ๋อเมนชั่นเป็นเมนชั่นด้านในจะเป็นเมนชั่นตรงข้ามโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ ครับวันนี้ทีมงานของ คนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้เดินทางมาจังหวัดอุบล นะ เช้าวันที่ 18 ของวัน พุธนะพุธที่ 18 ของเดือนธันวาวันนี้ทีมงานของเราก็เดินทางมาเพื่อที่จะมาเยี่ยมญาติที่ป่วยนะอยู่ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ วันนี้เราก็เห็นทั้งพี่น้องชาวกัมพูชา มากฮะมากพอสมควรแล้วก็จะมี เป็นยานพาหนะส่วนตัวจะเป็น บ้านเขาเรียกกองลานใช้ลานมาเองใช้รถยนต์มา
ឲ្យមកនិយាយឯងហៅ
นี่ก็พี่น้องชาวกัมพูชาเหมือนกัน
បងប្អូន
มอพี่กันแรงนะบ่
បាទ
มอพี่กันแรงอ่ะ
មក ពីនេះ ជា
น่าเอาข้าวผัดหมูให้แน่
น้ำปิ้ง
ពេញ
กล่องหนึง
ជា ហ្នឹងហើយ
น้ำปิ้ง โจมอพี่เจาะนายเจาะชอบจอบยืน
ជោគជាប់អានេះ
มอในสงาม
ចា ហ្នឹងហើយជាប់ងា
อ๋อสงามไม่เบียดเจียงเจียงชงจอม
บ่ โอ้ย แล้วสันเนี่ยยังก็เด้
បាទ
เจงเจงจีสงามโม
อสันน่ะ เฝ้านะเฝ้านะมันจะไปผ่าตัด
เจงบอกแป๊บนี่ประมาณไงอ่ะ
ទៅ
แปดสลัดจะเอาแปดสลัด
ហ្នឹងហើយ ទៅ
เอาแปดสลัด
ថ្ងៃទៅនេះថ្ងៃមើលម្សិលមិញ
โอ้บอกหมดเลย
ឲ្យម្សិលមិញ ហើយពិនិត្យអីហើយអស់ហើយ
ตรูหน่อย
បាទ
ยันนำเริ่มย้อยนำตามมาได้
យកហើយ អស់ហើយ
โอ้
ថ្ងៃនេះ
เคยบ้านหนึ่งวันดอนเพลา
បាទថ្ងៃ ហ្នឹងបាន ទៅថ្ងៃហ្នឹង គេទៅ
ส ใจอยู่ ยงจะมอพิเศษ
មកពី សរិនហើយ
เมียนบอกโอ้โหแปดด็อกเตอร์ในเส้นกัจรัน
អូ
มอ บ้านลงมอก็เดินมือบองมือโอน
បាទបាទ
ก็จะบอกโอนสกแม่จรันยอมเลยค่ะอ๋อ
បាទ
เราบนเมียนแม่จรันเนี่ย
បាទ
เดินเพลามอ
យ៉ាងអរគុណច្រើនណា
โอเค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 บัตร ชุกเจียชุกเจีย ចេញណាចេញពីស្លាមទៅសៀមរាបអត់ដល់នៅឧត្តរមានជ័យអូខ្ញុំទៅឧត្តរមានជ័យមកខ្ញុំទៅថតរូបនឹងចៃបរមាទីចិត្តថ្ងៃបុណ្យទូក
គាត់ជនជាតិថៃ
បាទ
គាត់ជនជាតិថៃ
ជាថៃ
คนនឹងថៃ
បាទ ស៊ីម
ថៃ បាទ ថៃថៃ
ថៃ ថៃថៃ
ថៃទាំងពីរហើយ
ថៃ
តែខ្ញុំនិយាយខ្មែរបានឡា
និយាយខ្មែរបាន
បាទ
អូច្រើនខ្ញុំឃើញបងប្អូនស្រុកខ្មែរមកច្រើនខ្ញុំថាអូខ្ញុំគឺឃើញទីចង្វាត់សរេនណោះបើមកតនោះខ្ញុំមករោងបានពេទ្យខាងឯកជនខាងឧបលរដ្ឋ
បានឧបលរដ្ឋ
ឧបលរដ្ឋខាងនោះ
សួនបរិយក៏ច្រើនដែរ
ចាចាចាខ្ញុំឃើញបងប្អូនស្រុកខ្មែរខ្ញុំក៏ថាអូគេកេងជាងយើងគេជាមករด็อกเตอร์បានអានេះពេទ្យស្ដេចពេទ្យស្ដេចគេហៅរោងព្យាបាលសព្វសិទ្ធ
រោងចក្រថ្នាំ
រោងពេទ្យចាក់ថ្នាំរសាឲ្យបាត់បានលប់ស្រកស្រែอ่ะញ៉ាំបាយបាទតនេះបាទញ៉ាំបាយមុខរោងព្យាបាលសព្វសិទ្ធបាទមើលចងាញ់នេះណោះ
ណា
មើលចងាញ់ខ្ញុំគឺគាត់ទៅរៀននៅដែរនោះរានខ្មែរ
គាត់ទៅថតនៅអង្គរវត្តដែរ
វត្តតោតបាទតោគូវត្តបាទតោតោឡើងកន្លងស្ពានទឹកទឹកតោអាគួតតោស្ពានដល់គូถ้าเดินทางมาหาหมอที่อุบลนะเก่งเก่งถือว่าในการบริการก็สุดยอดนะด้านนี้ก็จะเป็นรถพี่น้องกัมพูชานะนี่ครับรถกัมพูชาเยอะมากครับเหมือนกับประเทศเขาอะนะท่านเดินทางมาหาหมอนะครับครับเราไม่เชื่อนะว่าที่จะมีพี่น้องชาวกัมพูชานะครับที่จะมาหาหมอนะครับหาหมอหลวงของเรานะไม่ใช่ว่าจะไปหาแต่เฉพาะหมอเอกชนนะมาทั้งหมอรัฐบาลของเราโรงพยาบาลรัฐนะโรงพยาบาลรัฐก็มากนะเก่งมากพี่น้องชาวกัมพูชาเก่งมากครับเดินทางมาถึงโรงพยาบาลของบ้านเราได้นะ เพราะว่าก็ไม่ไกลครับที่พักอยู่ตรงข้าม นะพี่น้องชาวกัมพูชาเดินทางมาก็จะพักในแมนชั่นด้านในหน้าโรงพยาบาลอ้าว นี่ ไอ้ นี่ก็พี่น้องกัมพูชาแต่ว่ากัมพูชามีรถนะมีรถมีอะไร อันนี้หลุดมาจากช่องจอมได้ยังไงมาถึงอุบลเนี่ยดู
มาจากช่องจอมาถึงอุบลเนี่ย
บาทนี่กองล้านไงบาท นี่กองล้านคือปะแก ปะแกกี่บอลานโยบองปูนโรแปด แปดสลายเนี่ย
เป็นสไตล์
แปดสลายสู้ได้สู้ได้
បាទ no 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 បងនៅ
เมื่อไอ้
อ๋อ
no
នៅ
อ๋อ
ម៉ោង4បានជួប
มงกุล
បាទ
นี่แรงมาอีกกันนะสงามโจสงาม
ห้องจอม
ต้องจอบอบอมอซองซีเลยลังมอไปซองซีนี่
นี่เลย បាទ
รถมาเลย ไงนะบางพวกสกแม่จอดกันเลย
ថ្ងៃនេះ ច្រើន
จอดบัตรลูกตุ๊กแค่กระน้องปิ้งมันจะบอกพวกสกแม่มอไปสกแม่
បាទបង
มอขนมปิ้งอ่ะ
នេះ
ได้นอนขนม
ធ្វើเราได้
แค่ละบอก
บอลนี่บอลนอกเพื่อบอลปูนจรอน
เราเมื่อสั้นนะ
นี่เด็กนะของลานเด็กนะเด็กนี่
นี่
โอ้ คนขับรถที่มาส่งพี่น้องกัมพูชานะก็ พักอยู่ด้านในเมนชั่นนะตรงข้ามโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นะครับ ครับเยอะจริงๆฮะวันนี้ พี่น้องนะครับมา หาหมอที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์มากจริงๆนะ ไม่ว่าแต่คนไทยไม่ว่าแต่พี่น้องกัมพูชานะ เยอะจริงๆ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในที่ พี่น้องชาวกัมพูชาที่เดินทางเข้ามาที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นะที่พักแมนชั่นด้านในนะ
ข้างหลังที่เห็นก็คือโรงพยาบาลนะครับ ตรงข้ามกัน
ด้าน โรงพยาบาลครับสรรพสิทธิ์ด้านนั้น พอเดินเข้ามาได้ในซอยก็จะเป็น อพาร์ตเมนต์ที่พักสะดวก พี่น้องที่เดินทางมาจากพนมเปญ นะครับมาจากเสมเรียบจากอุดรมีชัยนะครับก็สะดวก กับที่พักนะที่พักนะครับ ไม่ต้องไปไกลนะครับไม่ต้องยุ่งยากจากโรงพยาบาลมาที่พักผมก็บอกว่าพี่น้องชาวกัมพูชาเก่งมากเก่งมากในการที่รู้การรักษาพยาบาลในการที่จะเข้ามาประเทศไทยของเรานะครับก็เท่ากับกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ กระตุ้นเศรษฐกิจ อากาศก็ดีครับพี่น้องช่วงเช้าๆอากาศดีมากนะครับ วันนี้ที่เรามานะครับสัญจรมา เราก็โดยปกติเราจะไม่รู้ว่า ตรงนี้หน้าโรงพยาบาลจะมีที่พักนะที่พักที่พี่น้องกัมพูชามาพักกันเยอะๆแล้วก็มีร้านข้าวอร่อยด้วย อร่อย
กัมพูชาไหม
โนพอมแพม
โปรโมทร้านให้หน่อยเนี่ยร้านเนี้ย ร้านอาหารสะอาดถูกหลัก
บาท นี่บาทបងប្អូន ចូល មកបាទបងប្អូនចូលមករៀនបន កតុប
แม่ค้าสวย โปรโมทให้หน่อยแขกมากนะแขก
កតុប កតុប แมนชั่น បាទកតុបแมนชั่นមក
มาส่องกล้อง แย่แย่
មុខពេទ្យបាទចូលមកមុខពេទ្យក៏នឹងឃើញនេះรับให้รับไงนะ
เรา
รับชกแม่ไงนะ
ទៅថ្ងៃហ្នឹង
ตัวกันเลย
ไงนั่งไง
ម៉ោង2
มองปี
อ๋อ
ตัวแป้เลย
ហើយហើយ
เยี่ยลอย
ជីហើយ
บัตรทำไม
ចា
ยำบายยำตึกแจนเอายำมโนบัตรเจิม เคยจะยำบ่ จานทมโอ้เจียเจียเจียอ้าวโอเคจุบเรีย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 บ
โจเกียวัดโจเกียโจเกีย
โชคเจีย บัตรลื่นๆครับพี่น้องก็จะกลับมาที่บ่ายสองพี่น้องชาวกัมพูชานะครับก็
โอเค เป็นนักข่าวเป็นพวก
มา หาหมอ
ยูทูบเบอร์
แล้วพักที่แมนชั่น นะครับที่แมนชั่นก็
ไม่ทราบ
สะดวกกับการเดินทางไม่ต้องเสียค่ายานพาหนะก็เดินจากโรงพยาบาลก็มาที่พัก จากที่พักก็มีร้านอาหารที่มีกับข้าวเป็นกันเองนะครับเป็นกันเองนะเข้ามาตลอดซอยก็จะมีร้านข้าวอาหารตามสั่งทุกอย่าง
แย่ ก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยว
มีเพียบพร้อม ก๋วยจั๊บก็ขึ้นชื่ออร่อยที่สุดในโลก
ครัวสตอรี่
โอ
โจลมอบางโอนนี่
เออแย่โอ้ยเดี๋ยวแขกแล้วโฆษณา
มุกกระตบ มุกกระตบ
แย่โอเค
โจลมมุกกระตบแมนชันบอลตุบเด้บาดเมียนมนุษย์ยำบ่ชวกกะปิบาดเมียนไตรปทูมีชาพวงชาพวง
น้ำกะปิ โอ้ยเก่งเหยียบ
ชาพวงชาพวงมีแต่ระบาดยังไงยังไง
เอาใส่หม้อใช่ไหมแขกเราหมอเข้าใจแล้ว
บาด มันจะเรียนจัดเจี๊ยบะ
สวัสดีค่ะ
จัดเจี๊ยบะ
เจ้าของร้านคนไทย
มันซีมแบบมันไทยมันจ้า
มีอีกคนนึง
มันจ้ากระตุกเพิ่มลูกยำเนี่ย
นำบอกให้ปีนะ
เพิ่มลูกยำ
นี่ของผมนะ
แย่ ของคุณทั้งนั้นแหละ
ครับ วันนี้เราเห็นเราก็ดีใจเห็นพี่น้องกัมพูชามาเมืองไทยมากระตุ้น
ใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว หนาๆหน่อย ข้าวร้อนๆค่ะ
ชามขาวร้อน
เศรษฐกิจเนี่ย ถือว่าสุดยอด
ร้อนข้าวร้อน
ครับ
ห่อนๆก็วางเลยกระเดากระเดา
ได้
กระเดากระเดาร้อนๆเอาหมู
เอาอะไรด้วย
กระดาว
พวงเนาะ เอากี่พวงเดี๋ยวเราลดให้คุณเอา2
สองครับ
30 บาท
สอง ดู
อัน
2 30 บาท
นี้ลูกค้าประจำ
ลูกค้า
อันนี้ลูกค้าประจำจนพูดไทยได้
อืม
ครับ
ตั้งแต่พูดไทยไม่ได้มาอยู่นี่พูด
น้อยอีกแรงนะ
บาท
ไทยได้
โอ้น้อยอีกแรงนะบ่
ខ្ញុំនៅ
โย
បាត់ដំបង
ปัตบองโอ้
โอ้ปัตตะบอง
សៀមរាប
ปัตบองเสียมเรียบ
เย้
បាទ
เฮ้ยมาตลอดเลย
ปัตบองกระพงทมกระพงจามกระพงสปือ
เออ
កំពង់ស្ពឺនៅឆ្ងាយពី កំពង់ធំនិង បាត់ដំបង
น่าจะง่ายไปกันเนี่ย
ไปใช่ไหมไป
បាត់ដំបងសៀមរាប
เรียบ
កំពង់ធំកំពង់ចាម ជាប់គ្នា
อ่าฮะ
โอ้ยเป็นยังเนาะบัดนี้เนาะจอบจอบคือ
ជាប់ គ្នា ជាប់ like ស៊ីសកេតឧបល
ก็ติดกันติดกัน
โอ้
ติดกันจังหวัดเขาติดกัน
จอบจอบจอบ โอ้ค่ะ จ๊อบจ๊อบเนี่ยคือติดกันเนาะ
โชเกียบาโบสักแม่ ดูแปลได้ดูแปลได้
ฮัลโหล
นี่ก็พี่น้องมาจากกัมพูชา
เป็นจักบาทละแกทั้งหมด
นะครับก็พักอยู่ด้านในเมนชั่น
คุณไม่ใส่พริกนะ ใส่พริกไหม
ไม่ใส่ปีก
ตอนนี้
ไม่ใส่พริก
โอเค
เดินทาง
ค่ะ
นี่ 100
เพื่อที่จะไปตรวจร่างกายแล้วนะ
มึงมาทะเลมาแบบมึงจำว่าได้อันนี้มึงมาทะเล
เพราะหมอนัดเป็น
เป็นห่วง
รอบๆนะ
60 บาท
เป็นห่วงเวลาไป
ครับเป็นรอบๆไปแต่ก็เยอะพักที่เมนชั่นน่าจะเต็มหมด
92 พี่กะปิ 60
สี่บาทให้เต็มเต็มอะไร
พี่น้องกัมพูชาน่าจะอยู่เต็มหมดนะ
92
เพราะมันใกล้สะดวกนะจากโรงพยาบาล
อันนี้ทั้งหมด 30 มันมา อะไรนะ
เดินไม่กี่ก้าวนะจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์มาที่พักครับ
60 90 110
120
ก็อาหารการกินก็ไม่ไกลฮะอาหารการกินไม่ไกล
ร้อย
200แล้วไหน
ครับพี่น้องวันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้มาถ่ายทำเก็บบรรยากาศ
210 บาท 240 บาท
ทั้งไข่
สัญจร
ว้าว
มาอุบล
เอา
เราก็มาเก็บบรรยากาศดีๆเพื่อที่จะนำเสนอให้พี่น้องดูการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดอุบลคึกครื้นมาก
บางหันก็ไปซื้อของสะได้ยาดาเงินไว้เท่า
นะครับคึกครื้นมาก
มี
210 บาท
มีพี่น้องชาวกัมพูชาเดินทางหลั่งไหลมาหาคุณหมอ
ฮะ พักโอ้ยยังได้พัก
นะครับ ก็เป็นโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นะครับเขาก็
240 โอเคเดี๋ยวทำให้ 240 ทอนก่อน
เข้าใจว่าพี่น้องนะครับเขาพูดต่อๆกันว่ารักษาดีอย่างนู้นอย่างนี้นะตามที่เราได้สอบถามนะครับตอนนี้พี่น้องก็ทยอยเข้ามาเพื่อจะเข้าสู่ที่พัก
240 200 แล้วก็ 300 ไว้ก่อนอันนี้ 300 400 500 600 700
แมนชั่น บาทจุเรียบโซ่บาทจุเรียบโซ่
ไม่นะนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
800 8
มอปีกันเองแล้วอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้100
เออ
เดี๋ยวนะ
เริ่มปิ้ง
เอาใหม่เขาไล่ผิดเล้ย
โอ โชคเจโชคเจสบาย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 
เอาผักให้คุณก่อนนะ ผัก
อ่ะทัว
ครับ
อ่า
เราก็ เยอะพี่น้องมาเยอะเกินไปเราก็ไม่รู้จะ
เอา
ร้อย
สอบถามยังไง
นะ
เยอะจริงๆวันนี้นะ
ร้อย อันนี้ 60
ถือว่าเยอะจริงๆเราเนี่ย
อันนี้ 90 ถูกไหม
กำลังเข้ากำลังออกมีแต่มาจากกัมพูชาทั้งหมด
90อันนี้100 เป็น 230 บาท 240บาทถูกแล้วล่ะ
กัมพูเชียบางคนมาពី กัมพูเชียแบบเจงโจ โรแปด ครับ
อันนี้แถมสิเนาะ
ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีสัญจรวันนี้เราก็
แถมนี่กะปินี้แถมนะ
จบการรายงานเพียงเท่านี้ที่จังหวัดอุบลราชธานีทีมงานเราก็ได้มาเก็บบรรยากาศดีๆ
240
ได้นำเสนอให้พี่น้อง
จ้ะ
อ่านจ่ายไปแล้ว
ทั้งฝั่งไทยฝั่งกัมพูชา
จ่ายไปแล้วไหนนับมาแน่แค่นั้น
หรือพี่น้องที่ติดตามทั่วโลกที่ได้ดูการทำงานของทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราขอจบการรายงานสัญจรเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวก็พบกันใหม่ครับโอกาส
นับดูนับดู 40เท่าไหร่
200
หน้าครับสวัสดีครับ
300 300
ขอโทษค่ะคุณมาจากไหน
4 5 6
ผมทำงานมีลูกมีหลาน
60 บาท
ครับ
ตกหล่นแถวสุรินทร์ก็บอก
โอ้ยคุณ
ไม่ใช่สิ
สอง 780
มาจาก
ไม่ใช่สิ780
บาท
บาท
แม่กับทอด 700
นี่อันนี้ 500
ไหนดูไหมหนึ่ง
นี่ 40
อันนี้ 60เอา 40
สอง สามสี่ห้า
เออ
60
ห้าถือไว้
ถูกกับตัวนี้
ครับ
หกเจ็ดถูกแล้วล่ะนี่
เออก็ถูกแล้วไง 740
ครับ
ปีรวยบาท
760 บาท
เย่
ปีรวย60 บาท
760 บาท
เค
ครับ
โอเค
เดี๋ยวเอาผักให้เราก่อนเราจะได้ผักยังไม่ได้เลยผัก
บาทให้ลวกเอาลวกที่
ขอบคุณ
ออกุลออกุล
ขอบคุณนะค
ออ
ขอบคุณครับ
ะ
ออกุล
ขอบคุณ
ขอบคุณ
อัน
ขอบคุณ
นี้จะไปกินที่ไหน
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
อันนี้ไปกิน
ค่ะ
ญาติผม
อ้าว
หลานเป็น ผมทำเพจนั่นแหละแต่หลานผมเป็นนายทหารอยู่ที่ไอ้มณฑล22พันเอกพิเศษ
อันนี้
พ่อเขาป่วย พ่อเขาอ่ะ
ช่องอะไรนะสุรินทร์อะไรนะ
อยู่หน้า คนสุรินทร์ทำดี
คนสุรินทร์ทำดี
ครับใน YouTube
เมื่อกี้นี่คือไลฟ์นี่เอาลงใน
ในเฟซ
YouTube
ครับผม
โอ้ยกูสิเดี๋ยวออกกล้องแล้วบัดนี้แขก
แล้วก็เข้าดูแล้วกดไลค์กดแชร์มีเพื่อน
คนสุรินทร์ทำดี โอเคมีเพื่อนเราจะได้
แต่ผมไปพูดนู่นส่งถึงพนมเปญของผมอ่ะ
พอดีคุณก็แนะนำร้านเราเมื่อกี้คุณโปรโมท
จ้า โปรโมทครับครับ
น้ำพริกปลาทูนี่เยี่ยมมากเลยเพราะว่าเขาชอบมาก
รับรองว่าเขามา เขาก็ต้องจากนี้มากินนี้
นี่ค่ะเขาชอบมาก
แล้วเขาซื้อเยอะด้วย
ซื้อกลับ
ขึ้น
เรื่องจริงค่ะ
ข้างบน บอกแม่บ้านเราเก็บแต่ขยะก็พอถ้าเวลาเขาซื้อหิ้ว
จริง
สุรินทร์น่ะกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงนี้เขา
ดีมากเลยใช่ไหม
ไม่มา กระตุ้นกับพี่น้องกัมพูชา
เออกระตุ้น ทำไมเขาไม่มาล่ะช่วงนี้อ่ะเขาจะปีใหม่เนาะ
ไม่ทราบครับมันเป็นความเชื่อของพวกเขาตรงไหนดีเขาก็ไปเหมือนกันกับพวกสวย
ว่า เอาบอก ตอนนี้เขาบอกว่าเออ
ว่ามองไหนดีคันมองไหนดีเขาก็แห่ไปตามกันเว้าต่อๆกัน
ไป เออแม่นเชื่อ
จูงกันไปเมื่อ
ค่ะ
นี่ มันพ่อไปกันครับสวยบ้านเราว่าแอร์กับแอร์แอร์น้ำกันเมื่อเลยแอร์ตุ่ม
แต่ว่าเล่าตรงบ่ได้เนี่ย
บ่ได้
มึงบอกว่าไปตรงกูไปใส่ โอเค
โอเค
ได้ ไปเยี่ยมชมที่พักของพี่น้องชาวกัมพูชาเสร็จแล้วครับเราก็เดินออกมา
เห็นไหมพี่น้องกัมพูชา
ข้างนอกครับเพื่อ พี่น้องชาวกัมพูชาก็มา ซื้อของครับวันนี้
พี่น้องกัมพูชาทั้งนั้นซื้อของจะเข้า
ครับนี่ครับ เป็นบรรยากาศของ การมาโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ครับของจังหวัดอุบลราชธานีของพวกเราครับวันนี้คนสุรินทร์ทำดีสัญจรก็มีโอกาสได้มา ถึงจังหวัดอุบลครับเพื่อที่จะมา เยี่ยมญาติที่ท่านไม่สบายครับอยู่หน้าโรงพยาบาล อะไรก็หน้าโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ครับ ครับเดี๋ยวโอกาสหน้าครับเรามีโอกาสที่เดินทางมาจากอุบลเราก็จะมี ข้อมูลข่าวสารรายงานให้ พี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทวีได้ชมกันเรื่อยๆครับ วันนี้ก็ทางทีมงานเราก็ขออนุญาต ยุติการรายงานไว้แต่เพียงนี้ครับ